กลับเข้ามาสู่ มูเฟส กันอีกรอบหนึ่งในเบรกที่สอง
มูเฟส by Hug Radio กับเราสองคนกบเก๋ที่ช่องไทยชัยโย หกสิบแปด นะคะ เมื่อกี้นี้ได้ดูเรื่องของเบอร์โทรกันไปแล้ว หลายๆคนตอนนี้ก็ยังแบบมีส่งมาให้ดูกันอยู่นะคะ
ครับ อ่า ส่งมาส่งมาวันนี้ต้องขอบคุณมากเลยนะฮะ ครั้งแรกได้รับเสียงตอบรับเยอะมากขนาดนี้
โอ้ดีใจทั้งโทรมาทั้ง เอส เอ็ม เอส ทั้งแบบว่ามาในไลฟ์ฝากแชร์ไลฟ์กันด้วยเพราะว่า
ครับ
ทุกทุกท่านที่แชร์ไลฟ์นี้ไปจากเพจนายห้างไทยชัยโย หกสิบแปด นะคะ เดี๋ยวเราจะมอบให้มีของดีที่แบบไปบูชาแล้วเฮงแล้วปังแล้วรวยแล้วสุขภาพดี
อ่า เมื่อกี้ เมื่อกี้นี้มี เอส เอ็ม เอส เข้ามา
ค่ะ
บอกว่าอยากจะได้ยันท้าวเวสสุวรรณ
ยันท้าวเวสสุวรรณอันนี้เป็นแบบพุทธคุณสุดยอดเลยนะคะ
นะครับ เราเราเราจะแจกยังไงดี
เดี๋ยวเราจะบอก แต่ตอนนี้ให้แชร์ไปก่อน แต่เฉพาะคนที่แชร์เท่านั้นถึงจะบอก
ครับ อ่า
ดูจนจบรายการ เดี๋ยวท้ายรายการเราจะบอกให้แน่ๆ สามสาวจะบอกว่าจะแจกยังไงอ่า
ครับ พูดถึงเรื่องของยันแล้วเนี่ยนะฮะ เมื่อกี้นี้ก็เกริ่นไปให้ทราบนะครับ เนื่องจากว่าเมื่อกี้นี้พี่เก๋ได้พูดถึงเรื่องของตัวเลข
ค่ะ ค่ะ
อิทธิพลของตัวเลขต่างๆนะครับ
ใช่
แล้วในยันเนี่ยบางยันก็มีตัวเลขเช่นเดียวกัน
อันนี้คือเก๋ก็เป็นความรู้ใหม่ ไม่เคยรู้เลยนะคะว่าในยันมีตัวเลขด้วย
ครับ มี
พอพูดถึงยันเราจะนึกถึงแบบอักขระถูกไหมคะ
มันจะมีสามสิ่งคืออักขระเลขและยัน
อ๋อ อักขระเลขและยัน
ใช่ เขาถึงเรียกวิชานี้ว่าอักขระเลขยันนะฮะ
แล้วมันต่างกันยังไงบ้าง ตรงไหนคือเรียกยัน ตรงไหนคือเรียกตัวเลข ตรงไหนคืออักขระ อันนี้คือแบบว่าอยากบอกเลยว่าเป็นสิ่งที่แบบเขาสืบทอดกันมาแบบเป็นพันๆปีเลยนะคะ
ศาสตร์โบราณ
เป็นศาสตร์โบราณ
ศาสตร์โบราณ
ค่ะ แล้วคือยังไงคะ มันแตกต่างกันยังไง ตรงไหนคือตัวที่เรียกว่ายัน ตรงไหนคือเรียกว่าเลข ตรงไหนคืออักขระ
อ่า สำหรับยันที่ยกมานี้เป็นยันตรีนิสิงเหนะฮะ
เป็นยันครู
ยกยกมาเป็นตัวอย่าง เนื่องจากว่าเป็นยันที่มีความสำคัญ แล้วก็มีพุทธคุณ จะเรียกได้ว่ารอบด้านเลยก็ว่าได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เป็นยันครู
ค่ะ
ยันครูที่ว่านี่หมายถึงนักเรียนที่เรียนอักขระเลขยันเนี่ย จะต้องเรียนยันนี้เป็นพื้นฐานก่อน
อ๋อค่ะ
นะครับ ที่ยกมานี่จะไม่มีอักขระ อันนี้เป็น
อันนี้พี่กบเขียนเองไหมคะ
อันนี้เขียนเอง
โอ้โห เขียนสวยค่ะ
อันนี้เขียนเอง อันนี้ที่ยกมานี่จะไม่มีอักขระนะฮะ จะมีแต่เลขและยัน ซึ่งจริงๆยันตรีนิสิงเห ดั้งเดิมเลยก็คือจะเป็นแบบนี้
อ๋อ เป็นตัวเลข
ใช่ เป็นตัวเลข ถามว่าตัวเลขเนี่ยแทนอะไรตัวเลขเนี่ยแทนคาถาต่างๆ
ค่ะ อือฮึ
เพราะว่าในการเขียนบางครั้งคาถามีความยาว
อ๋อค่ะ
มีความยาวพื้นที่ไม่พอ
อ๋อ แบบอย่างสมมติคาถาขุนแผนชมตลาดนี่คือเป็นชั่วโมงแล้วสวดกัน
ยาวมาก
อื ม
ยาวมาก เขาก็จะย่อให้เหลือเป็น บางคำ
ค่ะ
สามคำสี่คำอย่างนี้
อะฮะ
นะครับอย่างที่เรียกว่าหัวใจบางครั้งหัวใจก็ยังยาวไปอีก
ค่ะ
ก็จะต้องแทนด้วยตัวเลข
อา ค่ะ
ตัวเลขทั้งหมดที่เห็นเนี่ยนะฮะหนึ่งถึงเก้าเนี่ยคือมีความหมายทั้งหมด
ค่ะ
และเป็นความหมายที่ดีๆทั้งนั้นเลยนะฮะ
อายกตัวอย่างให้หน่อยได้ไหมคะ?
อ่าอย่างยันตรีนิสิงเหนี่จะเริ่มต้นที่เลขสาม
ค่ะ
เขาจะเขียนเลขสามลงไปก่อน
สามไทย
ครับเลขสามเลขสามหมายถึงพุทธธรรมสงฆ์
อ๋อ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ค่ะ
ตรีนิสิงเหมะอะอุหรือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นั่นเอง
อ๋อค่ะ
นะครับผมพอสามเสร็จแล้วก็จะมาที่เลขเจ็ดเป็น step ที่สอง
ค่ะ ค่ะ
เลขเจ็ดนี่คือสัตตนาเคหมายถึงพญานาคทั้งเจ็ด
อ๋อ ค่ะ
นะครับแล้วก็จะมาที่เลขห้าตัวที่หนึ่งเราจะสังเกตว่ามีเลขห้าสี่ตัว
ค่ะ
เลขห้าตัวที่หนึ่งนี่ก็คือปัญจเอ่อปัญจเพชรฉลูกัน
ปัญจะเพชรฉลูกัน อะฮะ
เคยได้ยินชื่อฤาษีเพชรฉลูกันไหมฮะ
เคยค่ะ
ฤาษีเพชรฉลูกันเนี่ยเป็นพระฤาษีหนึ่งในร้อยแปดองค์
ค่ะ
แล้วก็พระฤาษีเพชรฉลูกันเนี่ยจะขึ้นชื่อในเรื่องของการหนุนดวง
อืม
การหนุนดวงเพราะฉะนั้นยันนี้จึงมีพุทธคุณหนุนดวงด้วย
หนุนดวงด้วย ไม่ได้แค่แบบว่า แก้หรือเสริมอย่างเดียว หนุนด้วย
ใช่ นะฮะถัดจากเลขห้าก็มาที่เลขหนึ่ง
หนึ่งค่ะ
เลขหนึ่งเอกยักขามิพระพุทธเจ้าเป็นเลิศ
โอ้ สาธุเอกะ
ครับผม
ค่ะ
และถัดจากหนึ่งก็มาที่
หก
เลขหก
อา
อ่าเลขหกนะฮะเลขหกนี่ก็เอ่อหมายถึงเอ่อเทพเทวาต่างๆนะครับแล้วก็มาถึงที่เลขห้าอีกตัวหนึ่งเลขห้าอีกตัวหนึ่งคือปัญจอินทรานะครับก็หมายถึงพระอินทร์
ค่ะ ค่ะ
พระอินทร์นะครับแล้วก็มาจนถึงเลขที่เอ่อเดี๋ยวนะคือเพราะว่า step การเขียนเนี่ยมันจะไม่ได้เป็นแบบหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดเรียงกันไง
อะฮะ ขนาดเลข ห้า ยังแบบว่าแทน แทนแต่ละองค์ที่ไม่เหมือนกันเลยนะคะ
ใช่ ใช่แทนแต่ละองค์ที่ไม่เหมือนกัน
ไม่ง่ายเลยนะคะเรื่องยันต์เนี่ย
ครับเลขห้านี้เป็นเลขห้าตัวสุดท้ายที่เราจะเขียนลงไปนั่นก็คือหมายถึงพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์
ค่ะ อ๋อ พระพุทธเจ้าทั้ง ห้า โอ้โฮคือเพราะฉะนั้นนี่คือใครได้บูชายันต์นี้ไป
ถูกต้อง
ก็คือจะเป็นแบบหนุนดวงเสริมบารมีป้องกันสิ่งไม่ดี คือเป็น เรียกว่าครอบจักรวาลเลย
ของดีๆทั้งนั้นครับ
ค่ะ
ของดีๆทั้งนั้นนะฮะที่ครูบาอาจารย์ท่านได้คิดค้นกันเอาไว้นะครับแล้วก็ได้บรรจุลงในยันตรีนิสิงเหแผ่นนี้
อือฮึ อือฮึ
นะฮะ นะครับผมอันที่จารลงบนแผ่นทองก็จะมี โชว์ให้ดูอยู่
ค่ะแต่ต้องอันนี้คือแบบ
ตรงนี้นะครับ
เดี๋ยวคราวหน้าเราจะได้แบบว่าคุยกันในเรื่องของแบบ
เออ
การเขียนยันต์ไม่ได้แค่เขียนเขียนแล้วจบนะคะ
แต่แต่อันเนี้ยแต่อันเนี้ยจะมีอักขระทุกสิ่งอย่างพร้อมมูลเลย
ซึ่งอันนี้พี่กบก็เขียนเองอีก
ใช่อันนี้จารลงบนแผ่นทองนะฮะ
ใครอยากจะ
ซึ่งจะเป็นคนละอารมณ์กับอันนี้เลย
ใครอยากจะติดตามเรื่องของอักขระเลขยันต์แบบลึกซึ้งอีกทีนึงเนี่ย ก็เข้าไปอ่านได้ในเพจที่ชื่อว่า มูเฟส เนี่ยแหละนะคะมูเฟส
โอ้ยรายละเอียดมันเยอะ
by Hug เพราะว่ากว่าจะทำได้แต่ละแผ่นก็คือเรียกว่าต้องสวดทั้งก่อนหน้าหลังตลอดเวลาต้องมีสติและสมาธิมากๆเลยนะคะ
แผ่นหนึ่งครึ่งชั่วโมงอ่ะ
ค่ะ ในการอันนี้คือจานด้วยด้วยด้วยเหล็กจาน
ใช่ด้วยเหล็กจานอันนี้ใช้เหล็กจานแต่อันนี้คือเราเขียนให้ดูเฉยๆไม่ได้มีการลงคาถาอาคมอะไรทั้งสิ้น
อันนี้ปลุกเสกอะไรเรียบร้อย
ครับ
สวดยัดอะไรเรียบร้อย แต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นเขียนให้ดูจะได้เห็นชัดๆนะคะ แต่ว่าในเบื้องต้นตอนนี้นะคะ ขอให้ทุกคนช่วยแชร์ แชร์ไลฟ์นี้ไปก่อนเพื่อที่เดี๋ยวเราจะมีอีกหนึ่งยันนะคะ ที่จะมามอบให้เป็นการให้ของขวัญนะคะ ให้ของขวัญสำหรับการประเดิมครั้งแรกของ
อ่า
มูเฟส by Hug Radio ที่ช่องไทยชโยสิบแปดนะคะ
นั่นก็คือยันท้าวเวสสุวรรณ
อ่า เรื่องของพุทธคุณเรื่องอะไรแชร์ไปก่อน
อ่า
เดี๋ยวบอกให้ว่าเพราะอะไร เดี๋ยวสามสาวตอนท้ายเนี่ย เขาจะมาบอกวิธีการว่าทำอย่างไรถึงจะได้นะคะ แล้วขอทราบพุทธคุณของยันตรีนิสิงเหโดยสรุปอีกรอบหนึ่งค่ะพี่กบ เพราะว่าหลายๆคนอาจจะแบบ เอ้ย
สมัยก่อน
งง
สมัยก่อนยันตรีนิสิงเหเนี่ยเขาจะเขียนแล้วก็ติดเอาไว้ในบ้านที่จะมีการคลอดบุตร
อ๋อ
เพื่อความปลอดภัยของทั้งแม่และเด็ก
ค่ะ
เขาเชื่อว่ากันเป็นอย่างนั้นนะครับ
คือกลัวว่าวิญญาณร้ายจะมาเอาลูกไปอะไรอย่างนี้อ่าฮะ
อ่าถูกต้องสามารถที่จะปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย
ค่ะ
โรคร้ายต่างๆ
อือฮึ
นะฮะและก็รวมไปถึงหนุนดวงชะตาไม่ให้ตกต่ำ
ค่ะ เพราะฉะนั้นเรื่องเงินเรื่องทองอะไรไม่ต้องห่วง
ครับผม
ชื่อเสียงไม่ต้อง ไม่ต้องกลัว
ได้
ใครมียันนี้ไว้บูชา
ได้
อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยคือแบบ แล้วคือกว่าจะทำได้คือค่อนข้างแบบ
ก็อย่างที่บอกเมื่อกี้แหละครับว่าแต่ละเลขแต่ละเลขที่อัญเชิญมานี่เป็นตัวแทนของสิ่งที่สูงส่งทั้งสิ้น
อ๋อค่ะ ก็ใครที่สนใจนะคะ เรื่องของยันตรีนิสิงเหโดยละเอียดนะคะ บางคนอยากได้ไปบูชา เดี๋ยวติดต่อมาในมูเฟสของเราได้หรือโทรมาได้นะคะ ศูนย์เก้าแปด หกสามสอง หกสี่หกหนึ่ง ศูนย์เก้าแปด หกสามสอง หกสี่หกหนึ่ง สวัสดีทุกๆท่านที่เข้ามานะ ในไลฟ์ตอนนี้นี่เข้ามามาแชร์มาทักกันเต็มไปหมดเลยนะคะสวัสดีทุกๆท่านเลยค่ะ
โอ้แล้วก็ ทาง เอส เอ็มเอส ตอนนี้ก็สนใจดูเบอร์กันมาหลายคนเลยนะครับ
อ่ามาไหนจะให้ดูอีกแต่มีหนึ่งคนเดี๋ยวขอดูก่อนนะเบอร์อีกหนึ่งเบอร์อันนี้เมื่อกี้คุณดัมมี่นะคะ เข้ามาในไลฟ์นะคะ บอกว่าอยากจะดูเรื่องของการเงินและสุขภาพ
ครับ
อยากบอกว่านี่เป็นตัวอย่างของเบอร์ที่สวยแต่เสียนะคะ เอ็กซ์ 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 เจ็ด เจ็ด สอง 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 แปด สอง
อือหือ
อือหือ พี่กบบอก
เลขสองเยอะมาก
เราเคยใช้ แปดสอง มาก่อน เรารู้ว่ามันเป็นจริงๆอ่ะ แปดสอง สองแปดสอง อะไรเงี้ย ยังถือว่า แปด สองแปด สองเก้าแปด อะไรอย่างเงี้ย ถือว่าอยู่ในกลุ่มของเลขหงส์อยู่นะ
ครับ
แต่ข้างหน้าหงส์ไม่ควรมีเลขเสีย
อืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เจ็ดเจ็ด และ เจ็ดสอง ค่ะ เจ็ดเจ็ด นี่ถ้าถามเรื่องสุขภาพเหรอคะ เครียดมากนะคะ เรื่องของความเครียดนอนไม่หลับปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อ มีความแบบว่าเป็นพวกผื่นคันภูมิแพ้ต่างๆ ง่ายมากนะคะ เจ็ดเจ็ด เนี่ยเป็นตัวเลขที่แบบว่าต้องห้ามเปลี่ยนเลยค่ะ เบอร์นี้ต้องเปลี่ยน เจ็ดสอง เป็นเลขที่อยู่ในตำแหน่งของการงานการเงิน ถ้าถามเรื่องของการเงินใช่ไหมคะ เจ็ดสอง หาเงินมาได้เท่าไหร่ก็ไม่เหลือค่ะ เพราะมันเป็นเลขของหนี้สิน
ครับ อื้อฮือ
นะคะ เป็นเลขของหนี้สิน ถ้าเป็นความรักก็เหมือนกับต้องแยกร้างห่างกับคนรัก
ครับ
นะคะ แต่ทีนี้ก็คือมีตองสอง เลขสองจริงๆเป็นเลขของเสน่ห์ความรัก เรื่องของเงินทอง
อา
เรื่องของความใจดีสุภาพคนนี้ก็จะเลยจะใจอ่อนมาก
แต่เบอร์นี้ก็เลข สอง เยอะเหมือนกันนะ
เยอะไป
อืม
เยอะไป อันนี้คือบอกเลยว่าเลขสองเยอะไปรวมเป็นสี่สองอ่ะ
สังเกตว่าอะไรที่เยอะไปนี่ก็ไม่ดีเนาะ
ไม่ดีค่ะ ไม่ดี ไม่ดี มันจะทุกคนน่ะดวงเราจะต้อง balance
ครับ
เราโชคดีเรื่องนึง เราจะโชคร้ายอีกเรื่องนึงซึ่งเป็นปกติธรรมดาของมนุษย์
อืม
แล้วเวลาที่เก๋วางเบอร์ให้
ครับผม
เก๋ก็จะไม่วางเลิศเลอ perfect แบบ โอ้โห เราดวงเท่านี้ แต่เราไปวางเบอร์แบบอุ้ยมังกรมังกรอะไรแบบสูงลิบลิ่วเบอร์ดีเบอร์อะไรแต่
อา ได้ไหม แบบอยากได้เบอร์แบบมหาเศรษฐีอะ
ไม่ได้
ทำไม?
<laughs> ถ้าดวงเราเท่านี้
<chuckles>
อย่างดวงดวงเก๋เนี่ยพูดกับทุกคนทุกวันว่า ถ้าเก๋ใช้เบอร์ของแจ็คหม่า หรือไปใช้เบอร์ของวอร์เรนบัฟเฟตที่แบบรวยระดับโลก
ครับ
ไม่มีทางที่เก๋จะไปได้ถึงเขา
เออ
ที่สำคัญมันจะตีกลับ บางคนที่ดวงไม่ถึงแล้วไปใช้เลขมังกรนะ
อืม
ก็แบบว่าแทนที่จะรวยกลายเป็นเครียด
ครับ
เครียดแล้วก็ล้มละลายก็มี
เออ สำคัญที่ฐานดวงด้วยนะ
ใช่ค่ะ ทุกอย่างต้องอยู่ที่ฐานชะตานะคะ
อืม
คนไม่เคยถูกหวยยังไงวางเบอร์หวยไปก็ไม่ถูก
ครับ
แต่คนที่ถูกหวยพอวางเบอร์ที่เกี่ยวกับหวยไปถูกทุกงวดเหมือนกัน
อา
อันนี้จากลูกค้าที่มาปรึกษานะคะ สุขภาพต้องดูแลเลยค่ะ แล้วก็เป็นคนที่ใจอ่อนมาก อย่าให้ใครยืมเงินนะ ไม่ค่อยได้คืนหรอกเบอร์เนี้ย
โอ้โฮ
เปลี่ยนเถอะค่ะ เบอร์สวยแต่เสีย เบอร์สวยแต่เสีย อ่า อยากดูเรื่องความรักการเงินนะคะ เก้าศูนย์ห้าสามศูนย์
วันอังคารครับ
แปดเก้า อ่า วันอังคารเราเป็นคนดุดัน เป็นคนแบบจริงใจ ขยันพึ่งใครไม่ได้นะ คนเกิดวันอังคารน่ะ ชอบพึ่งตัวเอง ชอบทำให้เห็นมากกว่าชอบพูดให้ฟังนะคะ อ่า เก้าศูนย์ห้าสามศูนย์แปดแปด ดูเรื่องของความรักใช่ไหมคะ ตำแหน่งความรักก็จะเป็นความรักแบบ อ่ะ แปดเก้า แปดเก้า
สามศูนย์อ๋อ
แปดเก้าอ่าขออภัยค่ะ
แปดเก้าแปดเก้า
แปดเก้า นะคะ ในเรื่องของตำแหน่งอยู่ตรงตำแหน่งของความรักก็จะเป็นความรักที่แบบเหมือน เอ่อ แปดเก้า เป็นเลขใหญ่อะเนาะ มันก็จะเหมือนแบบว่าเป็นคู่อิทธิพลหน่อยๆ เป็นคนแบบว่านักใจนักเลง
ครับ
ชอบกินชอบเที่ยว
อืม ครับ
ใช้เงินง่ายนะคะ
อืม
เป็นความรักที่อาจจะไม่ได้หวือหวาหวานแหวว แต่เป็นความรักที่จริงใจ แล้วก็แบบเหมือนกับไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกัน หรือไม่ค่อยมาหวานกันมาก แต่ก็จริงใจแล้วก็ช่วยเหลือพึ่งพาต่อกันได้แต่
ครับ
ตำแหน่งครอบครัวบริวารอันนี้ต้อง ต้อง ต้องระวังเลยนะคะ เพราะว่า สามศูนย์ เป็นเลขของการทะเลาะ การมีอุบัติเหตุ การผ่าตัด แล้วก็ ศูนย์แปด เนี่ยมันมาอยู่ข้างหน้า แปดเก้า มันก็จะมาบั่นทอนชะตาในเรื่องของความรัก เพราะว่า ศูนย์แปด เป็นเลขร้าย ไม่ควรใช้นะคะเบอร์นี้ไม่ควรใช้
อืม
เก้าศูนย์ห้า พอถูไถ แต่ว่า สามศูนย์แปด แนะนำว่าเปลี่ยนแล้วจะเห็นความเปลี่ยนแปลงของชีวิตถ้าเปลี่ยนนะคะ
ครับ อันนี้เป็นการดูคร่าว ๆนะ
คร่าวๆค่ะ ถ้าอยากเจาะลึกละเอียดได้
เป็นการดูคร่าว ๆ เพราะว่าถ้าจะดูละเอียดนี่มันต้องดูแบบอะไรบ้าง ต้องมีอะไรมาพิจารณาบ้าง
โอ้โหก็ต้องมีวันเดือนปีเกิดวันเกิด ถ้าได้เวลาเกิดด้วยยิ่งดีเพราะเราจะต้องคำนวณเป็นเรือนชะตา
ครับ เออ
ตั้งทักษาดับดาวกาลกินี แล้วก็ดึงตัวเลขมาวาง
อืม
เพราะว่าแต่ละจุดจุดจุดของตัวเลขเนี่ย
ครับ
มันก็แทนแต่ละอย่างเหมือนกัน บางทีเลขดีสำหรับบางคนอย่างเจ็ดแปดเก้า
อืม
เนี่ย คนวันอื่นใช้ดีหมดเลย แต่คนเกิดวันพฤหัสใช้ไม่ได้
ครับ
เพราะว่าเลขเจ็ดอ่ะมันเป็นกาลกินีของคนเกิดวันพฤหัส
อา
มันก็ต้องมีการขยับไปหน่อย อาจจะเป็นเก้าเจ็ดแปดเก้า
อืม
อย่างเงี้ยได้อยู่อ่า
รายละเอียดเยอะ
มันมัน มันมีเรื่องของการดูอะไรที่เยอะ
ครับ
เราถึงบอกว่าการจะวางเบอร์หรือเปลี่ยนเบอร์ใหม่ควรให้นักเลขศาสตร์ เขาเป็นคนดูให้เปลี่ยนให้มัน
อ้าวบางคนไปหาเบอร์สวย ๆ ตามอินเทอร์เน็ตไง
ก็เนี่ยเบอร์สวย สองสองสอง แปดสอง เนี่ยก็สวยแต่
อืม สวยจำง่าย
บางทีแพงมากด้วยนะ ศูนย์ศูนย์ศูนย์
อา
เจ็ดศูนย์ศูนย์ศูนย์ เงี้ย โอ้ ขายเป็นเกือบล้าน เราแบบอ้าย
ครับ
มันเป็นเลขเสียนะ
แต่
แต่เลขสวยมันไม่ได้แปลว่าเลขดี
อืม
เลขสวยอาจจะพลังเสียก็ได้บางคนต้องการเลขเรียงเงี้ย
ครับ
เลขเรียงมันไม่
อืม
มันไม่ได้ว่าดีตลอดไป
เลขเรียงอย่างเช่น
เลขเรียงเช่น หนึ่งสองสาม อย่างเงี้ย
อ๋อ หนึ่ง สองสาม
ไม่ดี อ่า
สี่ ห้า หก อย่างงี้เหรอ?
สี่ห้าหกดีมาก
อา ดี
อ่า สี่ห้าหกดีมาก เนี่ยมันจะมีเลขเรียงที่แบบดีกับไม่ดี
อืม
อ่า ประมาณอย่างเงี้ย ซึ่งมันจะมีดีเทลเยอะ
ครับ
เลขมงคลสำหรับบางคนก็จะเป็นเลขอัปมงคลของอีกคนนึงด้วยก็ได้
โอ้
มันมีรายละเอียดเยอะ มันเหมือนกับถ้าเราไม่สบายควรไปหาหมอมากกว่าไปซื้อยากินเองนั่นแหละ
อาถูกต้องครับ
อ่า
นะครับ อีกสักเบอร์ไหม?
มีเวลาอีกไหมคะ เดี๋ยวจะไปเข้าช่วงหน้า
อีกสักเบอร์ไหม เอาอีกสักเบอร์แล้วกันนะครับ
อ่ะ อีกสักเบอร์วันศุกร์
เอ่อ
ห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่งศูนย์สองสองสี่เก้า
สองสองสี่เก้า
เกิดวันศุกร์เลขดีไหมคะ?
เกิดวันศุกร์ ห้าหนึ่งดีอยู่ค่ะ เป็นคนที่มีสติปัญญาเฉียบแหลมอยู่
อืม
แต่ว่าในตำแหน่งของการเงินนะคะ เก็บเงินไม่อยู่ค่ะ หนึ่งศูนย์ จะเป็นคนที่ทำอะไรแล้วก็มักจะมีคนใส่ความ มีคนถ้ามายืมเงินก็โดนหักหลังอ่ะ ไม่จ่าย
โอ้โฮ
สองสองก็เป็นคนใจอ่อนมาก
ครับ
ใจอ่อนโลเล เหมือนกับว่าแบบว่าเขาจะเป็นคนที่แบบขี้สงสารอ่ะ แล้วก็จะมีคนมาขอร้องให้ช่วยเหลือ
อืม
อยู่เป็นประจำ พอช่วยเขาปุ๊บ จะเข้าทำนองว่าเอ็นดูเขาเอ็นเราขาด
แม่
ประมาณนั้น แต่ว่ายังดีที่มีเลขปิดท้าย สี่เก้า มาทำให้ชีวิตเขาเนี่ยอุดเอาไว้นะคะก็จะไม่ค่อย
ครับ
ไม่ค่อยแบบว่าเจอกับอุปสรรคเท่าไหร่ แล้วหัวท้ายเป็นเลข ห้าเก้า เป็นหนึ่งในคู่เลขที่ดีที่สุดทางหลักเลข
สี่เก้า สี่เก้า
หัวท้ายค่ะ หัวท้าย
อ๋อ หัวท้ายห้า
ห้าหนึ่งศูนย์
กับเก้า
อ่า ห้ากับเก้าเนี่ย คือเห็นไหมมันต้องดูหัวท้ายด้วยนะบางคนเลขดีทั้งหมดแต่หัวท้ายมีปัญหาก็เป็นอุปสรรคเป็นแผลนะ
เออๆ ๆ ๆๆ ครับ
ก็จะช่วยหนุนดวงนี้ คนเนี้ยถ้าเกิดว่าใช้เบอร์นี้ต่อไปนะคะ ทำบุญเห็นผลไวในขณะเดียวกันก็ถ้าทำบาปก็เห็นผลไว
เออ ก็ไวด้วย
ด้วยเช่นกัน เพราะว่ามีเลข ห้าเก้า อยู่ แต่อยากบอกว่าถ้าอยากให้ชีวิตแบบ perfect ไปเลยนะ แบบว่าฟึบแล้วเปลี่ยนแล้วพลิกเนี่ย เอา หนึ่งศูนย์สองสอง ออกไป ศูนย์สอง ก็ไม่ดีนะคะศูนย์สอง
อืม
ก็ไม่ดี ระวังเรื่องของความเจ็บ เจ็บป่วยในระบบข้างในโดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ย ถ้าแบบใช้ ศูนย์สอง เนี่ย ระบบฮอร์โมนเพศ ต่อมต่างๆ ฮอร์โมน ฮอร์โมน อะไรพวกนี้ต้องระวังนะคะ แล้วก็เลข หนึ่งศูนย์ ไม่แนะนำให้ใช้ ศูนย์สอง และ สองสอง ด้วย เปลี่ยนดีกว่าค่ะ
โอ้โฮ
จะดีกว่านี้ อันนี้คือเขาจะไม่ได้รับผลกระทบเยอะ เพราะว่าหัวท้ายเขาดี
สนใจเปลี่ยนเบอร์กับพี่เก๋ทำไงครับ
เข้ามาใน มูเฟส นะคะ เพจ มูเฟส by Hug Radio เอ้ย ไม่ใช่ มูเฟส มูเตลู Festival นะคะโทรมาได้เลยค่ะ
ครับผม
เนี่ย เดี๋ยวตรงนี้เขาขึ้นตรึ๊ดนะคะศูนย์เก้าแปด
นี่นะฮะ
หกสามสอง หกสี่หกหนึ่ง ศูนย์เก้าแปด หกสามสอง หกสี่หกหนึ่ง หรือว่า
โทรมาก็ได้ หรือว่าจะ inbox มานะครับ
แอดไลน์มา
ทางแฟนเพจนะฮะ มูเฟส มูเตลู Festival นะครับ หรือว่าจะ
ค่ะ
add ไลน์มาก็ได้มูเฟสติวัล
ตอนนี้อย่าเพิ่งโทรนะ คนรับ คนรับสายกำลังจะเข้ารายการต่อไป
อย่าเพิ่งโทรตอนนี้นะจ๊ะ
เดี๋ยวโทรหลังรายการนะ โทรหลังรายการจบ ศูนย์เก้าแปด หกสามสอง หกสี่หกหนึ่ง โทรตอนบ่ายสองนะจ๊ะ
ครับผมเอาละช่วงหน้ามีอะไรรออยู่
อ่ะ ช่วงหน้ามีแบบว่า ซุปเปอร์วาเลนไทน์เปล่า สามสาว
คือหลังจากดูเบอร์ไปแล้วนะ
ใช่
เลขยันต์ก็พูดไปแล้วนะ
ใช่
เดี๋ยวช่วงหน้ามีโง่เฮงด้วย
มีโง่เฮง
อ่า
มาดูกันว่าโง่เฮงเป็นยังไง
นะครับ ครับผม
คนที่ผู้หญิงไม่มีคิ้วอย่างเราเนี่ย <laughs> ยังไง หรืออะไรยังไงไม่รู้เพราะวันนี้เดี๋ยวจันเอิงเขามาแล้วก็จะมีอีกสองสาวดาวเต้นของเรา
เออ แล้วเมื่อกี้เราเราดูเบอร์ไปแล้วใช่ไหม
น้องแบม ใช่ใช่
ช่วงหน้ามีเปิดไพ่ดูดวงสดด้วย
เปิดไพ่
เออ
อ่า แบมบี้ แบมแบม กับมิมิว
ครับผมอ่า
นะคะ เขาก็จะมาแบบ ใครอยากอะไรจะส่งมาเลย แชร์ไปแล้วก็ส่ง เอส เอ็ม เอส หรือว่าแชร์ไปแล้วก็บอกมาได้ว่าอยากให้ดูให้เปิดไพ่เรื่องอะไร เข้ามาได้เลย
ครับ
รวมถึงเดี๋ยวสามสาวเขาจะมาบอกกติกาในการมอบยันท้าวเวสสุวรรณที่แบบขลังมาก พุทธคุณเลิศมาก
แจกประเดิมให้สำหรับหนึ่งท่านนะฮะวันนี้
ให้ไปบูชา หนึ่งท่านวันนี้ที่โชคดีที่สุดถือเป็นการประเดิมรายการของเราในวันนี้นะคะ
ใช่แล้วครับ
ครั้งแรกนะคะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ กบเก๋นอกจากจะที่ทางช่องไทยชโย สิบแปด แล้ว ติดตามเราได้ทุกวันนะคะ ทางคลื่นหมีน่ารัก ฮักเรดิโอ ผู้นำวิทยุลูกทุ่งออนไลน์สมบูรณ์แบบเจ้าแรกของเมืองไทย ไปที่ Facebook ของเก๋ก็ได้นะคะ เก๋ผกามาศวังบุญภาษาไทยค่ะ
อาจารย์ครับผม เดี๋ยวพบกับช่วงหน้าต่อไปเลยนะครับ
อ่ะแล้วพี่กบไม่ฝากหรือเอาไปแล้ว
ไม่ฝากไม่ฝาก
เดี๋ยวเจอกันวันวันจันทร์หน้าตอนบ่ายโมงตรง เดี๋ยวสามสาวเขาจะมาแล้ว เราสองคนลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า